ล่ะครับมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนครับผม
จ้ะได้ซื้อกระดูกหมูอ่อนมาจากตลาดเนาะอันนี้มันสิปนเนื้อหลายๆเนาะแต่ว่ามันนุ่มดีจ้ะ
อืม อ๋อ
ก่อนอื่นเราก็มา
อา
สับเป็นคำๆเนาะ ต้องสับตอนใหญ่ก็ได้
อ๋อมีขายตามท้องตลาดทั่วไปเนาะกระดูกหมูอ่อนนะครับผมเดี๋ยวสับนะครับผมครับผม
จ้ะ เดี๋ยวขอเวลาสับแป๊บนึงจ้ะ
ครับหลังจากที่เราสับเรียบร้อยแล้วครับผม
สับหมูแล้วก็ น้ำก็เดือดแล้วเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ย สักใส่น้ำหน่อยๆเนาะ
ใส่น้ำหน่อยๆก่อนจ้ะ
เอาหมูลงเลย
กระดูกหมูก็อ่อนๆ เอากระดูกหมูลงเลยจ้ะ ใส่น้ำหน่อยๆแล้วก็เฮา แข็งโป๊ะหนาไว้ก่อนจ้ะเพราะว่า กระดูกหมูสิได้เปื่อยไวจ้ะ ถ้าเวลาหน่อยเราต้องเฮ็ดแบบนี้จ้ะ
เอาละครับ20 นาทีผ่านไปเนาะ ว้าว เอาละครับผมเปื่อยแล้วเนาะ
นะ ซีมมันก่อนว่ามันเปื่อยไป
อืม
บ่ให้ยุ่ยดอกแค่เฮากินกรุบกรับกรุบกรับนี่กัน
เปื่อย เอาแค่คลุกเคล้าก็พอ
จ้ะ
อืม โอเคแล้วบ่
ฟังเสียงอย่าง
โอเคโอเค
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
เอาละครับสำหรับเครื่องปรุงก็มีอย่างไรคุณแม่เอา
เครื่องปรุงก็มีข่าอ่อน
ข่าอ่อน
ตะไคร้อ่อนจ้ะแล้วก็หอมแดง
อ่า อ่า
บัก
รากมะ
รากผักชีจ้ะ
ใบมะกรูดเนาะ
แล้วก็ใบมะกรูดจ้ะต้นหอมเฮาใส่ทีหลังจ้ะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วครับผมครับบ่ยากบ่ยากหลังจากที่เปื่อยแล้วเราก็เติมน้ำจักหน่อยเนาะ
จ้ะน้ำหวานน้ำนวลมันก็อยู่ในตัวแล้วจ้ะเฮาอยากได้น้ำสดหลายก็
เติม เติมหลายจักหน่อย
ใส่พวกคุกกี้กับพอประมาณกันล่ะจ้ะ
อันหมูหลายก็ใส่หลายเนาะ
จ้ะหมูหลายก็ใส่หลาย
ถ้ากระดูกหมูหลายก็ใส่หลายครับผม
ใส่นี่ก็พอจ้ะ เดี๋ยว
เอาละครับน้ำเดือดแล้วครับผม
เราก็รอน้ำเดือดจ้ะ
อืม
เกลือใส่พอประมาณนะจ้ะเนาะ
ใส่ลงไปครับผม รากผักชี หอมแดง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยครับผม
จ้ะ
อืม
จ้ะ
อืม ใส่หยังลงไปน่ะ
น้ำมะขามเปียกจ้ะ
น้ำมะขามเปียกครับผม
มันจะได้นุ่มจ้ะรสชาติจะได้นุ่ม
อืม กลมกล่อมอีก
ขนอจะก้อนหนึ่งจ้ะ
ข้างนอกจักหน่อย
จ้ะ พริกเฮาตำไป
พริก เอ้ย
ใส่ไปเลยจ้ะ
อันนี้สำหรับผู้ใหญ่กินเด้อกันมีเด็กน้อยก็บ่ต้องใส่เนาะ
จ้า
พริก
ไอ ถ้าผู้ใดมักกินเห็ดนางฟ้าเห็ด
ก็
เนี่ยเห็ดเนี่ยก็ฮะ
เห็ดนางฟ้าเห็ดเฟืองเห็ดฟางบ้านเรานี่แหละก็ใส่ลงไปเลยครับผม
เห็ดฟางจ้ะ เห็ดฟางนี่ล่ะจ้ะก็ใส่ไปเลยจ้ะแต่ว่ามื้อนี้นายฮ้อยเราบ่มักเห็ดเราบ่อยากกินกระดูกเพียวๆซั่น
มักกระดูกเพียวๆมักตอนหลายๆ
ก็ จ้ะก็แล้วแต่คนมักเนาะจ้ะเนาะ
เอาปิดไว้เดี๋ยวก็ปรุงแล้วก็เรียบร้อยตัวเนาะแม่นบ่
จ้ะปิดไฟอีกแป๊บนึงจ้ะ
เอาละครับผมโอ้โฮสีสัน เอา
ก็ ข่าตะไคร้
เรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย
นี่ก็ปิดแก๊สกันเลยจ้ะ
ปิดแก๊ส
เดี๋ยวก็ซีมมันก่อน
เป็นไดพอดีบ่
ขาดผงนัวจักหน้อยสำหรับคนกินนะจ๊ะเนาะใส่พอเป็นกระใส
ผงนัว
แล้วก็ น้ำปลาใส่ไปเลยจ้ะ เอาแต่ความเอาแซ่บแบบใดก็ใส่แบบนั้นแหละจ้ะ
อืม เอาละครับเสร็จแล้วก็หอมกันเลยครับผม
จ้ะ ก่อนตักเขาก็ใส่หอมไปเลยจ้ะ พอน้ำมันเดือดหลายหอมก็สินี่
อะไรอีกหนึ่งเมนูก็จะเป็นจุเนาะ
เออ
จุตับโอ้แซ่
กำลังสิหาผ้าเขายายจุมาพอดี
บ
ยายจุแล้วขาดว่าได้รับจุตับ พอดีกับยายน้องก็มาคือกันเหรอวะ <laughs> กรอบคู อืม ตรงนี้แหละจังค่อยแซ่บ
ตับนี่สีสันสวยงามมากเลย
จ้า อืมตับ ต้มกระดูกอ่อนหมูกำลังสิแล้วๆยายจุมาพอดีก็เลยได้กินเป็นก็เลยมีหมูกินแล้ววันนี้
ว้าว แม่นมามเลยเดียว
จ้ะเดี๋ยวซิมมาก่อน
กินเบิ่งเด้อ
อืม วิธีต้มก็ง่ายๆ อืม นุ่มเลย
อ่า
เอาน้ำใส่น้อยๆแล้วก็ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอากระดูกหมูใส่
อืม
อย่าลืมน้ำแข็งยูนิตลงไปจาก4-5ก้อนโปะหนาเลยจ้ะ
ครับ
แล้วก็ปิดฝาไว้แป๊บเดียว20 นาทีก็กินได้ละ
ยอดยอด
สูตรยายนุ่งง่ายๆจ้ะ
โอ้ยห่วยวะ
จ้ะ
มันเป็นแล้ว
เป็นไร นุ่มปะ
อืมสุดยอด
นี่แหละสูตรยายนุ่งต้ม
กินม่วงมาบางหันเครียดแขว
กิน ละติดพันเว้ย
เออ
พอดีเขาแรง
ตวนมันลงไปจะคำดู
จ้ะ กระดูกหมู
หนวดน้ำกระดูก อืม ยอดจังเลย
อาหารถึกปากคนนี้
เนี่ย ขาดบ่ได้จัดให้พิเศษ ต้มดูกหมู นี่เป็นอาหารประจำ
ลองไปเด้อ นุ่มดีอีหลี สุดยอด
อืม อืม
บางคนต้มน้ำใส่ละลายนอนถ่าจนตื่นขึ้นมาหม้อใหม่อันนี้ยายนงบ่เคยได้เกลือดอกยายนงใส่น้ำน้อยๆก็
อืมสะใจ
น้ำแข็งใส่ หกก้อนแล้วก็แล้ว
จังสิแหละมันก็ได้กินแต่ตอนจะใส่ผักหลาย น้ำมันแต่ตอนเนี่ย โอ้น้ำตาแตกสะ สะใจครับ ห่อนพอดีเลย ทีแรกได้เป่าอยู่
จะเข้ากันนะ
เออ วันนี้บ่ได้เป่ายากว่าพอดีพอดี
ขอจักหน่อยกัน
อืม ยอด เรียน อืม น่าสุดยอด มันกระดูก แล้วมันมีเนี่ยติดมันนำเนาะไอ้นัวคักปะ
ก็อันนี้กระดูกยังเนาะ คล้ายๆกระดูกเบทาโกล่ะ
มีเนื้อติดมันนำ มันก็เลยนัวอะไร
มามามา เดี๋ยวต้องเป็นปอบจังหน่อยกัน
เอาเลยเอาเลย รู้มันเป็นนี่สดอย่างเดียวล่ะ นี่กระดูกอ่อน
ไม่ได้กินน้ำกันหลายมื้อเนาะ <laughs> โอ้มันก็สิแซ่บสำหรับผู้สดเอาสดเอา
เอามันแซ่บเนาะมันนัวไหม
ธรรมดายายจุเราจะมากินแต่อาหารสุก มื้อนี้แล้วนำกระดูกอ่อนจนหมดนะ
นัวคักนัวคักสุดยอดเลย โอ้ สดให้เฮียแตกซะเลยล่ะ น้ำพร้อม
เกือบมากกว่าท่านเลยเนาะ
เด้อ
แต่มื้อนี้น้องได้กินผู้เดียวเนาะ
ยังรัดทงอ่ะยังไหวเลย ลงรถมา
แซ่บอีหลีบ่
ระหว่างซ่อนเลยเนาะ
สองคนกินต้มกระดูกหมูบ่ว่างซ้อนเลยว่ะ
นี่ละเพิ่นเอิ้นว่าอย่างเราซ่อนดิบหัว
ไป ไปมากัน
ทำแล้วค่ะ เอา โอ้ ยอดแล้ว เอาตอนฉันเริ่มมีไปใส่
ปกติเพิ่นสิบ่กินดอกอาหารสุกอ่ะ
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสาน
มื้อนี้ถืกปากเพิ่น
แซ่บคัก
ครับผม
แซ่บคักบ่
บ่หวานซ่อนหยังวะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณหลายๆสำหรับ FC ที่ ติดตามอยู่นะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ
สดเอาน้ำพร้อมนี่สุดยอด